สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าจะ เตรียมหอมไว้ปลูกนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะทุกคน นี่ป้าเอาน้ำมาละ หอม เราก็จะตัดรากมันออกนะตัดรากออกแล้วก็ตัดปลาย มันแบบนี้นะคะทุกคน ตัดออกแล้วเราก็จะแช่น้ำเนาะ แช่น้ำเพื่อที่จะให้มันออกราก แล้วก็เอาไปปลูก ทางบ้านเพื่อนทำเหมือนป้าไหมคะ นี่ออกยอดแล้วก็มีเห็นไหม ทำเหมือนกันไหมบอกด้วยนะถ้าทำเหมือนกัน ของคนอื่นนะ ของคนอื่นนะเขาจะได้กินละของป้านะ ไม่มีเวลาขุดแปลงเนาะ มานั่งทำตรงนี้แหละตรงจักรนี่แหละ ง่ายๆสบายๆข้างหลังตาเขาก็ ฟังเพลง ดูซีรีส์ ของป้านะเก็บไว้นะมันฝ่อหมดทุกคนได้แปลงเดียวแปลงนิดเดียวนะ เขาจะทำอย่างนี้ก่อนเอาไว้คืนหนึ่งรากก็จะออกนะคะทุกคน รากก็จะออกแล้วก็เราก็เอาไปปลูกเนาะแช่น้ำไว้ก่อน ปลูกให้หมดนี่แหละ หอมนะเป็นอะไรที่ไอ้นั่นนะ ใช้เยอะ เป็นใช้ประจำวันก็คือหอมนะทุกคนเนาะ นี่นะป้าจะ เห็นไหมมันก็อยากจะออกของมันนะแต่ว่า ตัดรากออกแบบนี้นะคะทุกคนวิธีทำหอม วิธีปลูกหอมเนาะมันจะได้ง่ายๆ ปลูกให้หมดเลย ทำถี่ๆเนาะ แปลงสถานที่ป้านะมันแคบทุกคน ก็ไปขุดฝั่งกันโน้นด้วยแล้วก็จะปลูกฝั่งกันนี้ด้วยเนาะแต่ว่าต้องหาที่อ้อมดิไก่เพื่อนบ้านเยอะ เยอะมากไก่เพื่อนบ้านนะ มากินเฉยๆไม่ว่าเด้อทุกคนเลย มาเขี่ยมาคุยมาสะเนาะ สะแล้วก็นอนเอ็นโมเสืออีต่างหากพี่น้องเอ้ย ป้าทำงานส่งคุณครูนะคะทุกคน ช่องใหม่ของป้านะนี่นะกดติดตามให้ป้าด้วยนะทุกคน เย็นนี้ป้าจะลองไลฟ์ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ วิธีปลูกหอมนะคะว่าทำยังไงทำให้มันออกรากก่อนแล้วเราก็ไปเอาไปปลูกเนาะ มันก็จะได้ ง่ายสบายขึ้นง่ายมันขึ้นไวนะทุกคนนะถ้าทำแบบนี้นะ นี่คือบ้านหลังใหม่ของป้านะคะเพื่อนๆ เห็นเขามีบ้านหลังที่สองก็ลองทำลองดูเนาะทำสำรองไว้ แล้วตัวเองก็พูดไม่ค่อยเก่งด้วยเวลาขึ้นไลฟ์ ผักหอมนะผักหอมนะ ถ้าเราจะปลูกเราก็ต้องแช่น้ำก่อนนะเพื่อนๆแช่น้ำให้มันอมน้ำก่อนเนาะตัวนี้ก็เหมือนกันเราแช่น้ำแล้วมันก็จะออกรากแล้วเราก็เอาไปปลูก ปลูกง่ายนะทุกคนนะ เนี่ยตื่นมาทำงานตั้งแต่ตี 4ก็ไปขุดแปลงผัก ต้องไปเอาฝุ่นนี้ได้ทุกคนเลย ป้านะไม่มีน้องคอเนาะ น้องคอน้องวอก็ไม่มีเนาะป้าก็ต้องไปอาศัยเอาของญาติเนาะ ไปเอาจากญาติมาทำเป็นปุ๋ยคอกเนาะ เขาบอกว่าไอ้นั่นน่ะหมูน่ะขี้หมูน่ะมันเป็นเชื้อราเขาบอกว่าขี้หมูมันเป็นเชื้อราโอ้ยดูสิทุกคนมันจะออกป้าไม่ออก มันเป็นเชื้อรา ป้าก็เลยจะไม่เอาเนาะ สอบละ50 บาทเองเด้ ขี้หมู แต่ว่า มูลวัวมูลควายนี่เราก็ไปเอาเฉยๆนะเพราะของญาติเรา ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะกดติดตามป้าด้วยนะคะบ้านใหม่ป้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่จะมาชมให้ป้าใครทำ YouTube ก็ขอให้เฮงๆปังๆใครไม่ได้ทำก็ขอให้ ร่ำๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะหน้าหนาวแล้ว ตอนเช้าน่ะหนาวด้วยทุกคนบ้านป้าน่ะสายมาน่ะร้อนแดดออก ป้าก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณที่จะมาดูให้ป้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้า FC ป้าเต่าชาแนลด้วยนะคะ